สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกทุกท่านเลยนะครับ ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ เอ่อ จะขอแจ้งเบื้องต้นนะครับ ในช่วงที่ผมไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะไม่ได้ไลฟ์สดพระเครื่องนะฮะ ผมมีกิจกรรมอื่นๆที่ต้องทำนะฮะที่ต้องทำไม่ใช่ว่าผม นั่งไลฟ์สดตลอดเวลาไม่ใช่นะครับพี่ๆจ๋าต้องกราบกราบขอโทษนะครับจากใจเสมอนะครับถ้าท่านไหนฟังแล้วขัดใจหรือไม่เข้าใจหรือไม่ชอบใจเลื่อนผ่านได้เลยครับ นะฮะผมจะแจ้งนะครับว่า ในช่วงที่ผมไม่ได้ไลฟ์สดนั้นนะครับผมก็มีกิจกรรมอื่นๆทำนะครับ นะฮะทั้งจะต้องไปดูงานดูทีมงานนะครับตรวจงานเช็คงานต่างๆนะครับพระเครื่องเป็นอาชีพหนึ่งก็จริงแต่เพียงอาชีพเสริมเท่านั้นนะครับพี่ๆจ๋าหากท่านไหนสนใจสอบถามหรือจะปรึกษาอะไรก็ตามนะครับ รบกวนนะฮะสอบถามผมในตอนไลฟ์สดนะจ๊ะนะครับเพราะว่า ยังไงอ่ะ ตอนนี้ผมเพิ่งออกจาก โรงงานมานะครับนะฮะต้องเปลี่ยนเสื้อใหม่เลยเสื้อผ้าเปื้อนหมดแล้วครับนะเพราะงานงานผมงานหลักๆคืองานล้างเครื่องจักรครับต้องมีเปียกต้องมีเปื้อนต้องมีกลิ่นเหม็นนะครับผมต้องมีเสื้อผ้าพกติดรถตลอดเวลานะครับ เอ่อ บางครั้งไม่ได้ตอบท่านใดหรือตอบช้าหรือตอบให้ไม่เข้าใจนะครับ ต้องกราบกราบขอโทษจริงๆนะครับพี่ๆอยากให้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะไม่อยากตอบนะครับนะฮะไม่ใช่ว่าจะไม่อยากตอบ <laughs> อยากตอบ <laughs> นะยังไงก็ขอให้พี่ๆที่ บูชาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวทุกๆท่านลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านนะครับ โชคดีมีสุขสมหวังแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องนะครับ นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ